ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงเด่นลาวพัฒนาเนาะค่ะ จริงๆ แล้วว่าจะลงแต่ตอนบ่ายเมื่อวานนี่แหละ พอดีแอดรถเกี่ยวข้าวมา มันหารถอึดเด้พี่น้อง บ้านแอดนี่เนาะค่ะ หลานเขยก็เลยมาซอยนะคะ เอามาจากบ้านเขาพู้น ฟากเมืองพู้นค่ะ ก็เลยได้ลงไปเกี่ยวกันเนาะค่ะ มาเกี่ยวบ่โดนพี่น้อง มันบ่หลายคือเพิ่นเนาะค่ะ มันลงง่ายเพราะมันอยู่ติดถนนนะคะ เกี่ยวแล้วยังตากอยู่เนาะค่ะ สิมีฝนบ่พี่น้องว่า ก็จะมีมาเถาะเนาะค่ะ มันฮ้อนแล้วก็แดดเปรี้ยงๆ เลยพี่น้องนะคะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องก่อน คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาหลอกลวงใดๆ ทั้งสิ้น ให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ขอบคุณค่ะ นะคะ ไปเบิ่งชุดล่างของเฮาหลุดหลายเนาะค่ะ ไปเบิ่งชุดเด่นบนชุดนี้นะคะ ชุดนี้ เด่นบนชุดนี้นะคะ ไปดูชุดสูตรที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเด้อ มันบ่เห็นหัวข้อเนาะพี่น้อง เด่นบนสูตรที่ 1 แอดลงวันที่ 10 พี่น้องเห็นอยู่เข้าที่เลข 7 ที่ 87 มื้อนี้ 841 ที่ชุดเด่นบนจะมีให้เห็นไหมนะคะ ที่ชุดบนเนาะค่ะ ชุดบนวันนี้ 841 ไปดูสูตรที่ 2 ค่ะ สูตรที่ 2 เดินมา 8 งวดติดนะคะ อันนี้เป็นหลักหน่วยบน เป็นหลักหน่วยบนนะคะ งวดนี้เฮาก็เห็นเข้าอยู่ที่เลข 7 นะคะ แล้วกับวันที่ 10 เข้างวดแรกที่แอดลงให้เบิ่ง แต่ว่าที่ผ่านมา 8 งวดก็เข้า เอ๊ะ เฮาหยังล่ะลูก วันที่ 10 นะคะ แอดลงผิด เอฟซีได้ทวงแอดอยู่เนาะค่ะ เอางวดนี้พี่ฟิวไล่หมาหน่อยให้แม่แน่ลูก มื้อนี้แอดก็เลยลงวันที่ 12 มาเป็นแอดก็เลยลงนะคะ ได้ 251 ที่หลักหน่วยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเด่นบน สูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วย ทีนี้ชนกันบ่ค่ะ ชนกันที่เลข 1 ค่ะพี่น้อง ที่เด่นบน เอาร่วมๆ ที่เด่นบนจะเป็นหน่วยหรือ 10 เพราะว่าสูตรนี้ไปได้ทั้ง 10 หลักหน่วย สูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วยนะคะ ชนกันที่เลข 1 เนาะค่ะ มื้อนั้นชน 7 นะคะ มื้อนั้นชน บ่ชนกอดกันออก ถัดขึ้นไปชน 6 นะคะ วันนี้ชนกันที่เลข 1 นะคะ มาบ่ ที่ชุดบนเนาะค่ะ ที่ชุดเด่นบนนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชุดล่างของเราหลุดเยอะมากนะคะ เด่นล่างเข้าเป็นบางสูตรเนาะ เดี๋ยวแอดจังสิมานำเสนอนะคะ ที่นี่นะคะ เฮาไปเบิ่งชุดเด่นบนอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่เดินดีเนาะค่ะ เดินดีมากเลยพี่น้องนะคะ เด่นบน สูตรนี้เป็นสูตรเด่นบนตัวเดียว ที่แอดเพิ่งนำเสนอพี่น้องไปแค่สองงวดนะคะ งวดที่ 3 วันนี้ถ้าเลข 4 มาเราจะได้เด่นบนตัวเดียวที่สามงวดติดนะคะ ที่นี่เอาหลักหน่วยออกวันนี้ เอาสองตัวนี่ชนกันนะคะ เอาสองตัวนี่เทียบชนกัน เด่นบนต่อเด่นบนนะคะ เด่นบนต่อเด่นบน งวดที่แล้วจับคู่ 78 งวดที่แล้วจับคู่ 02 20 ถัดไปชน 6 ถัดไปชน 6 จับคู่ได้ 62 ถัดไปชนกันที่ จับคู่ได้ 52 ถัดไปชนกันที่เลข 0 ออก 00 วันนี้ชนกันที่เลข 4 บนนะคะ หลักหน่วยนี้บน 4 1 ได้บ่ อันนี้คือเด่นบน แล้วก็อันนี้ก็คือหลักหน่วย แล้วก็เด่นบนสูตรใหม่สูตรที่ 2 นะคะ ที่เพิ่งคัดลงมางวดที่แล้วเข้าที่เลข 7 วันนี้ก็ได้เลข 2 ที่นี่มาเทียบชนกันชุดบนนะคะ ชุดบนมาเทียบชนกัน งวดที่แล้วได้ 787 นะคะ งวดนี้ได้ 841 42 ถ้าจับกับจับหยังล่ะ แอดชนกันอยู่ที่เลข 4 ก็สิบ่ 42 48 41 บ่ค่ะ แล้วก็เอาหลักหน่วยเข้าไปนะคะ เอาหลักหน่วยเข้าไป ก็จะชนกันที่เลข 2 สองสูตร 1 สองสูตร แล้วก็ 4 สองสูตร เด่นบนนะคะ เด่นบนก็จะเอาอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรใหม่เนาะค่ะ สูตรใหม่ เอาเข้ามาเป็นสูตรเด่นตัวเดียวค่ะพี่น้อง เอาเข้ามาเทียบชนให้พี่น้องจะได้เทียบชนให้เห็นว่าสูตรไหนเดินยังไงนะคะ ให้พี่น้องเทียบชนเอาเด้อ งวดที่แล้วชน 7 อยู่สามสูตร ชน 8 อยู่สองสูตร จับคู่ได้ 87 วันนี้ชน 2 อยู่สามสูตร ชน 4 อยู่สองสูตร ชน 1 อยู่สองสูตร จับ 14 12 41 42 ได้เลยที่บนนะคะ ชุดบนนะคะ อันนี้คือชุดบนพี่น้องแคปเอานะคะ อันนี้คือชุดบน ถามว่าลักษณะการชนจังซี่ งวดนั้นมันชน 7 สามสูตร 8 สองสูตรเนาะ วันนี้ 2 บนมาสามตัวเลย สิมาบ่ แล้วก็ 4 มีสองตัว 1 มีสองตัวเนาะ สรุปชุดบน 412 หางเดียวตัดเล่นเอา จะมาให้เห็นไหมนะคะ ไปที่เด่น สูตรนี้นะคะพี่น้อง เดินยาวมากคือกันเนาะค่ะ เดินยาวมากๆ เลย นี่ใบเก่าแอดบ่ทิ้ง กะเทื่อเอฟซีใหม่เข้ามาเบิ่ง จะได้เห็นทางเดินเลขของเฮาเนาะค่ะ ที่นี่มันเต็ม แอดเลยย้ายออกมา ย้ายมาแทนใบเต็ม คือผ่านการเดินดีมาแล้ว งวดที่แล้วเฮาวาง 0 กับ 1 ก็เข้าที่เลข 1 11 นะคะ มื้อนี้จะเบิ้ลอีกอยู่บ่ ตำแหน่งมันสิต่อกันมาเบิ้ลอยู่ล่างอีกบ่มื้อนี้นะคะ วันนี้ได้ 3 กับ 4 เห็นปะค่ะ อันนี้เป็นเด่นบนล่าง ก็ยังมีเลข 4 เนาะค่ะ ยังมีเลข 4 สิมาบ่ สิเดินต่อบ่ พี่น้องใส่วิจารณญาณเอานะคะ มันเป็นอีหยัง มันคือตัดดีแท้โทรศัพท์เนาะนะคะ ไปดูเด่นตัวเดียวนะคะ เด่นตัวเดียว เด่นล่างไปบนถือว่าหลุดนะคะ แอดใส่เครื่องหมายผิดไว้แล้ว หลุดมา 2 วันติดแล้วนะคะ แต่เด่นตัวเดียว 8 ผันไปบนซะ ก็ถือว่าหลุดอยู่ดี เพราะว่าเป็นล่าง มื้อนี้ได้เลข 8 อีก สิมาให้เห็นบ่อยู่ล่างพี่น้อง ไปดูเด่นล่างสูตรที่ 2 นะคะ เด่นล่างสูตรที่ 2 งวดที่แล้วได้ 7 ก็ไปบนซะงั้นนะคะ กอดข้อกันไปบนซ้ำ บ่ไปผู้เดียวนะคะ ทนายบ่พี่น้อง 87 จังใดยังไปนำกันคักแน่แท้ลูกนะคะ งวดนี้ 89 จะมาล่างไหมพี่น้องว่า มาล่างให้นี่เด้อค่ะ ให้เอฟซีพี่น้องผู้จับเบิ่งได้แน่เนาะค่ะ ที่นี่ชุดเด่นบน ชุดนั่นเนาะ แอดลืมเอามาโฟกัสให้พี่น้องฟังว่า มันเข้าจังใดเดินจังใดเนาะค่ะ สูตรเด่นตัวเดียวนะคะ สูตรเด่นบนตัวเดียว สูตรนี้ถ้าเข้าก็สิเดินหลายมื้อเติบอยู่นะคะ ถ้าหลุดก็สิเป็นประมาณว่าหลุดแล้วหลุดเลยอยู่เด้ค่ะ เอาสูตรเด่นตัวเดียวประกบกันเบิ่งกันนะพี่น้องบัดนี้ ชุดบนนะคะ เมื่อกี้ชุดล่าง เมื่อกี้ชุดล่างค่ะ 98 นั้นเป็นชุดล่าง อันนี้คือชุดบน งวดที่แล้วได้ 87 นะคะ สูตรนี้เด่นตัวเดียว งวดที่แล้วก็ได้ 8 แต่มันเดินมา 3 มื้อหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นสูตรเด่นตัวเดียวที่บนนะคะ มันเพิ่งเดินซ้ำนี่ แอดก็เอาออกมาเลย 87 เม็ดเดียว วันนี้จะ 42 24 เม็ดเดียวที่บนได้ไหม แขนแขนเลย สั้นๆ เนาะค่ะพี่น้อง สั้นๆ เหียนๆ ที่ 24 เลยนะคะ พี่น้องว่าเป็นตามาบ่ค่ะ แล้วก็นี่ก็คือตัวประกอบนะคะ ก็มี 2 นั่นละพี่น้อง คำตอบสุดท้ายที่ออก 20 ก็ 002 เห็นบ่ค่ะพี่น้องคะ 002 นะคะ มันบ่เพียงกัน มันก็บ่เห็นแล้วเนาะค่ะ นั่นพี่น้องเบิ่ง งวดที่แล้วเป็น 887 วันนี้เป็น 242 8242 บ่มื้อนี้ หรือสิ 9242 เนาะ เอาแคปเอาค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้ รอชุดเต็มนะคะพี่น้อง ให้มันหมานเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ซอยแอดค่ะ ขอบคุณค่ะ บนเน้น 42 ล่าง 98 นะคะ